วนชวน ใจ พี
มีไหมค่รับบุตรหลาน
หวนครวญครำอา
หนูมองมาด้านนี้สิผู้ปกครองใครมีไหม
ลัย
ผู้ปกครองใครยกมือ
น้ำตา
เอานี่ผู้ปกครองใครเข้าไปเลยครับ
อาบแก้
เดี๋ยวไปต่างกับลูกเลยเดี๋ยวครูไปโน่นครูโน่นครับครูนี่คน
ม เรียงแซม ด้วยเพชรสวัย
เอาลุกเลยครับลุกเลยลุกเลย
แวววับ
เร็วลุกเลยลุกเลยผู้ปกครองใครลุกมาหาได้เลย
บอก หัวใจ
คนไหนมี
แววแสงใต้ ยามจับตา
พาแม่ไปนี่เลย ไป เดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายไป
วน
ขึ้นสะพานเชือกทั้งแม่ทั้งลูกเลย
แส ง
มาเลย
เพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า คราเมื่อ แสงไฟส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตาแสงใต้ ดื่มใจ ที่ร้าวระบม ไม่อยาก พรากขวัญพิรม จำใจ ขม ใจ ไปจากนวล นวลเจ้าพี่เอ๋ย นวลเจ้าพี่เอ๋ย
ชีพนะครับเสื้อชูชีพห่วงยางนะครับ ไปเรื่อยๆสามเส้นไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องอัดเพื่อนสองเส้นรอ อย่ากำแน่นนะครับถ้ากำแน่นแล้วเรามือเราจะพอง นะครับจะมีครูฝึกนะครับอยู่ด้านล่างคอยกำกับ เล่นเอาความปลอดภัยนะครับ มือไม่รูดนะครับมือไม่รูดเชือก มือจะรูดเชือกครับไปเรื่อยๆนะครับท่านแรกถึงแล้วครับตบมือครับท่านแรกถึงแล้วครับตบมือ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเขาบอกว่า นะครับ นั่งเรียนนั่งลงครับ ครับ ไปเรื่อยๆครับคนต่อไปปฏิบัติครับ
เพราะคนใจายทำลายรักเราทำสิ้นชนแหลกลานโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวรานเพราะมีมารผจญสุดปัญญาเพราะว่าทำจนต้องจากหน้ามนเหมือนคนสิ้นใจ มาสู่ขอเพราะเงินพอมีทำงานทั้งปีหวังมีคู่เคยแต่อกเอ๋ยต้องกลับช้ำตรมหวังไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอพอตาใจร้ายขายตั้งหลายหมื่นแม่ยายยิ้มชื่นยิ้ม ผมสะอื้นช้ำสวง สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน สิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คุณขายลูกกินกราบลาแล้วขอแจวลาจรไม่ขออ่อนวอนงองอนทั้งสิ้นหากเป็นเคยคงขายผมกินต้องดับแต่ดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่ จะให้นาดูต้องมีแขนพ่อตา สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน สิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คุณขายลูกกินกราบลาแล้วขอแจวลาจรไม่ขออ่อนวอนงองอนทั้งสิ้น หากเป็นเคยคนขายผมกินต้องดับแต่ดินเพราะถูกกินถึงตาย บทคนขายไม่ยายยังอยู่จะให้นาดูต้องมีแขนพอตา ต่อไป